นี้พอไปกลุ่มที่สามระดับที่สามนะครับ ก็คือไปทำ retrofit เลยไปทำ renovate ไปปรับปรุงจริงๆเลยนะครับ ก็เอาอีกนะเฉพาะกลุ่มที่เป็น retrofit เนี่ยก็ยังสามารถแบ่งกลุ่มได้ย่อยลงไปอีกนะครับ สามารถแบ่งกลุ่มย่อยลงไปอีก ก็แบ่งลงไปเป็นการปรับปรุงที่มีผลกระทบน้อยนะครับ minimal impact นะครับ มีผลกระทบน้อยนะเมื่อทำไปแล้วเมื่อ implement ไปแล้วเนี่ยเเมื่อเมื่อลงมือทำไปละเมื่อลงมือทำลงมือปรับปรุงพวกการใช้งานอาคารลงไปนี่นะ ไล่ไปจนถึงกลุ่มมาตรการที่ต้องการ deep retrofit ก็คือต้องปรับปรุงขนาดใหญ่ขนาดลึกๆเลยนะครับ อาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ อาจจะต้องถึงขั้นไปรื้อโครงสร้างนะครับ หรือว่าอาจจะต้องไปนู่นนะไปปรับปรุงไปดัดแปลงพื้นที่การใช้งานปัจจุบันเลยด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือเขาก็พูดรวมๆแหละว่าเอ่อไอการ retrofit นี่นะมันก็มีตั้งแต่ระดับส่งผลกระทบเล็กๆน้อยๆตอนที่เราไปลงมือทำมันนะ จนถึงขนาดที่ต้องไปทำแบบระดับเรียกว่าปรับปรุงอุปกรณ์ระดับลึกๆเลยนะครับ หรือว่าต้องไปปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานเลย infrastructure หรือถึงกับต้องไป modify นะไปปรับปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพื้นที่การใช้งานในอาคารเลยนะครับ retrofit ก็ยังมีระดับย่อยๆของมันอีกนะครับ <coughs> มาอีกแล้วคำเดิมนะครับ low hanging fruit นะครับ มามาตรการที่แบบทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่ทำกันได้ง่าย ๆนะครับ ก็คือการทำอะไรครับเนี่ย implement การลงมือทำอะไรครับ optimize ระบบควบคุมของระบบปรับอากาศนะครับ optimize ก็คือตั้งค่าให้ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดตั้งค่าระบบควบคุมให้ได้ประสิทธิภาพการใช้พลังงานสูงสุดอย่างเงี้ยนะครับคำว่า optimize ก็คือทำให้ได้ดีที่สุดนะครับ สูงสุดมากสุดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาบอกว่าเนี่ยวิธีทางเลือกหนึ่งที่ทำได้ง่ายๆเลยนะ ไป optimize ระบบ control ของระบบปรับอากาศนะครับ โดยทำตาม guideline เบอร์ สามสิบหก นะครับ ซึ่งมาเป็น sequence เลยนะ ก็คือเขามีขั้นตอนมีstep ให้ให้เราทำตามเลยแหละนะครับ sequence มันแปลว่าลำดับนะก็ไปดู guideline เบอร์ สามสิบหก guideline เบอร์ สามสิบหก ว่าด้วยเรื่องอะไรนะครับ เป็นขั้นตอนนะครับ ในการเดินเครื่อง ขั้นตอนในการเดินระบบปรับอากาศเพื่อให้ได้เนี่ย high performance นะครับ เพื่อให้ได้ สมรรถนะการทำงานสูงสุดนะครับ ซึ่งไอการ optimize เนี่ย ระบบ control เนี่ยมันไปทำอะไรบ้างนะครับ นะ ก็ ซึ่งมันก็หมายรวมถึงนะครับ การไป reset นะครับ การไปตั้งค่าใหม่ ไปตั้งค่าอุณหภูมิใหม่นะครับ ไปตั้งค่าความดันใหม่อย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นการไปทำ optimize ระบบ control นะครับ การปรับปรุงหรือการปรับปรุงหรือการอัปเกรดอันนี้นะ ก็อาจจะประกอบด้วยนะครับ การเพิ่มนะครับ เพิ่มส่วนประกอบหรืออุปกรณ์ พวกเซ็นเซอร์ทั้งหลายนะครับ อุปกรณ์หรือว่าระบบหรือว่าอุปกรณ์ควบคุม ใหม่ๆนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ นี้เมื่อ เราลงมือทำนะครับ implement ลงมือทำการแบบ ตั้งค่าใหม่ หรือว่าไปจัดลำดับ control ใหม่เนี่ย ไอผลกระทบที่เป็นไปได้เนี่ย ที่มีต่ออะไรก็ตามนะครับ ที่มันเชื่อมต่ออยู่กับระบบเราเนี่ยเฮ้ยเราจะต้องคิดถึงมันด้วยนะ คือไม่ใช่ว่าแบบเออเราอยากจะตั้ง อุณหภูมิให้สูงขึ้นเพื่อประหยัดพลังงานนะแล้วเราก็ไม่ดูเลยว่าเอ๊ะคน ข้างในนั้นมันจะ รู้สึกสบายอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า เราไป บอกว่าเออลมมันกระจายไม่ไม่ทั่วถึงเราไปย้ายหัวจ่ายลมอะไรอย่างเงี้ย บางทีเราอาจจะดู ผลกระทบไม่ทั่วถึงเราอาจจะลืมว่าเออจุดเนี้ยเรามองว่า มันไม่มีคนทำงานแต่ว่าเออใน ในบาง จังหวะบางเทศกาลพื้นที่ที่เราย้ายลมย้ายหัวจ่ายลมหนีไปตรงนั้นมันก็อาจจะมีคนเข้ามาใช้งานเป็นครั้งเป็นคราวอย่างเงี้ย ก็คือต้องดูว่าเนี่ย ผลกระทบใดๆก็ตามนะครับ ที่เชื่อมต่อกับระบบเนี่ยมันจะต้องถูกพิจารณาด้วยนะครับ บทบาท บทบาท หลักนะครับ primary แปลว่าหลักก็ได้แปลว่าที่หนึ่งก็ได้ที่มาก่อนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็เลือก เลือกคำให้มันเข้ากับบริบทแล้วกันเนาะ บทบาทหลักอันนึงนะครับ ของวิศวกรเนี่ย ในโครงการนี้นะ ก็คือ จะต้องมั่นใจว่า ไอ้หน้าที่การใช้งานของพื้นที่ต่างๆเนี่ย มันยังคงเป็นไปอย่างที่มันควรจะเป็นนะครับ หรือเป็นไปอย่างที่ มันถูกออกแบบไว้ถูกตั้งใจไว้ให้เป็นนะครับ ซึ่งมันอาจจะประกอบด้วยเนี่ยสภาวะสบายนะครับ หรือว่า มันอาจจะพูดถึงผลกระทบของ สุขภาพและความปลอดภัยก็ได้นะครับก็เมื่อเหมือนเมื่อกี้ที่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ โอเค อันนี้ก็เขาพูดถึง สาม ระดับแล้วใช่ไหมตั้งแต่ทำ commissioning นะครับ ซึ่งปรับนู่นแต่งนี่นะครับ นิดหน่อยไปจนถึง step สองคืออะไรนะ มาตรการอนุรักษ์พลังงานใช่ไหมครับ แล้วก็มา step สามคือทำ retrofit ใช่ไหม แต่ว่าเขาก็มาปิดท้ายว่าเนี่ย ถ้าเราจะทำอะไรก็ตามแล้วปรับปรุงอะไรเนี่ย หน้าที่ของพื้นที่หรือการใช้งานในแต่ละส่วนเนี่ย มันก็ยังคงจะต้องเป็นไปตามที่มันตั้งใจเอาไว้หรือว่าถูกออกแบบไว้นะครับ โอเคเนาะ แล้วก็เดี๋ยวส่วนถัดไปเราก็จะเริ่มมาขึ้นว่าเขาคงจะเริ่มพูดถึงตัวอย่างแคมปัสที่ผู้เขียนเขามีโอกาสได้เข้าไปทำแล้วล่ะนะครับ เขาก็จะคงจะเล่าตัวอย่างให้ฟังแบบเป็นตัวอย่างแบบเฉพาะเจาะจงนะครับ